มา ย่างนำมื้อนี้ละ
ไป หากันต่อมานี่
โอ้ พุ้นเด้
ฮะ แม่นบ่
แม่นนะ
เอ๊ะ อ๋อ
พี่
อ๋อ เดี๋ยว เจอแล้ว เจอแล้ว
บ่มีคนมาเก็บอีกคือเก่าละเนาะ
อ๋อ เห็ด อันนี้เห็ดตะไคร้เนาะ
เออ เห็ดไคร้ มายามใดก็
นี่
ขาใหญ่อยู่บ่ล่ะฮะ งามอยู่ งามอยู่
นี่ นี่พี่อาโชว์นี่
นั่นดิ
โอเค
หนึ่งละนับ
<laughs>
ย่างมากกับพ่อคือกันเลย โอเค โอเค
แสดงว่าบริเวณนี้ยังบ่มีคนมาเนาะ
มาแล้ว
ฮะ
มีคนมาแล้ว
เหรอ โอ้ ก็พลาดได้ดอกไปเลย
เสียงดีเนาะ นี่ละ
เจอแล้ว
ต้องถูกต้องละ
อันนี้ก็คือเห็ดตะไคร้เหมือนกันเนาะ
เออ เห็ดไข่ลังแหล่ นี่เห็นบ่ มันสิลังแหล่ๆ นี่
นี่ โอเค
ใส่ไว้ตาไม้ไผ่นี่ละ
ไป
แสดงว่าคันมีคนมาเขาเจ้าคือสิบ่หา
เออ ข้อยก็ยังว่าดอกนี้ง่ายๆ เลยเนาะ ดอกนี้
มาดูทางนี้ อ่ะ ไปต่อ ไปต่อ
หาทั้งหน่อไม้ หาทั้งเห็ดอะ คลิปนี้
ลองเบิ่งแล้ว
เออ มาถึงเอาให้ครบทุกอย่างไปเลย เอาให้สุด พอแล้วบ่
พอแล้ว
โอ้ โอ้ ดอกโอเคอยู่
นุ่มอยู่อันดอกนี้ แต่ก็ไปใกล้ น้ำหวายมันสิขวางมันออกบ่ได้ ให้กว่ากระต่ายติดซิ่งเด้อ
<laughs>
บอกให้ ของน้ำหวายบ่คือของแนวอื่นเด้อ
โอเค โอ้ มันก็เจอเรื่อยๆ เลยเนาะพี่ไอ้เนาะ
โอ้
สิได้ไป โอ้ ขอท่า ขอท่า
แล้วดอกนี้งามอยู่ มันคือสิได้หลายไว้แต่ว่ามัน
<laughs> ตกลงสิได้ไปหาหน่อไม้ หรือสิมาหาเห็ด
ว่าสิไปหานำหาเทพธิดาดอยเนาะ มา
โอ้ คือลงของสิเนาะ เด้อ มีบ่พี่ไอ้ข้างล่าง
มีเหรอ
มีบ่ เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อ อึ๊บ โอ้ เอ้ย โอ้
โอ้ เป็นแต่ตื่นเต้นอยู่
ช็อตเด็ดช็อตเด็ดช็อตเด็ด เดี๋ยว โอ้ ทางลงลำบาก โอ้ เจอแล้ว เจอแล้วครับ เจอแล้วครับ ดอกใหญ่ เดี๋ยวเด้อ
ไม่ สองเฮ้ย
สองบ่
เออ สอง
อ๋อ ดอกตูมนำ
เออ บ่พอสามตัวนี้
โอเค
มันมีสอง
โอ้ ตก ตก
นี่เด้ ดอกตูมจะงาม
โอเค มาหาหน่อไม้ก็ยังไม่พ้อเห็ดอยู่เนาะ
ไม่ ไปหาเทพธิดาดอยพุ่นเลย
<laughs> โอเค
เทพธิดาดอยแล้วยังสิไปหาสาวน้อยบ้านนาอีก
เออ
ยังสิลำบากอีกอยู่
ขึ้นไปทางเทิงมันมาเนี่ย ไป
ขึ้นเทิง ขึ้นเทิง
ทีมงานพักกินปลาค่อแป๊บนึง เดี๋ยวจะค่อยไปหาหน่อไม้ไร่ นี่
โอ้ย
เออ ทีมงานกินปลาค่อแป๊บนึง นี่ มื้อนี้มากันสี่คน นี่ นี่อีกคน เดี๋ยวเพิ่มพลังก่อน เดี๋ยวจะไปหาหน่อไม้ไร่
ปาโถ สุดยอด
สุดยอด โอเค ไป
ไป ไป ไป หาเทพธิดาดอยต่อเฮา
เอา โอเค บัดทีนี้จุดต่อไปนี่ก็คือไอ้หน่อไม้ไร่เนาะ โอเค หรือทางเหนือก็คือเทพธิดาดอย
เทพธิดาดอย
โอเค ไป
เฮาจังไปหาสาวน้อยบ้านนา
สาวน้อย สาวน้อย
จังของคู่กัน
โอเค ไป ครับ มื้อนี้มาสี่คนครับ มื้อนี้ ครับ ไป เดี๋ยวดูว่าหน่อไม้ไร่จะเป็นจังใด เออ
ไปเฮ็ดหยังแหน่หน่อไม้ไร่
เออ เขาเป็นแน่ สิเป็นจังใด ได้หลายบ่ เดี๋ยวตามกันครับ นี่แม่นบ่ป่าหน่อ นี่ป่าหน่อไม้แม่นบ่เนี่ย
เออ ป่าหน่อไม้
เอา โอเค ไป มุดกันไป หน่อไม้ไร่ หน่อไม้ป่า เอา
มันหน่อไม้คือแม่นหยังบัดนี้
เอาไว้ <laughs> เจอเห็ดในป่าหน่อไม้
ว่าเห็ดตะไคร้ในป่าหน่อไม้
เดี๋ยว เอา
โอ้ สีธรรมชาติเลย
โอเค
เห็นบ่
ในป่าหน่อไม้ก็ยังมีเห็ด เอา
ยังในป่าหน่อไม้ยังมีเห็ดอีก
เอาไป ดูสิว่าจะได้หน่อกันจักหน่อมื้อนี้
ยังบ่เบิ่ง
แม่นมีคนมาหาก่อนแล้วบ่พี่ใหญ่
อุ้ย หน่อไม้เต็มกว่าอยู่เนาะหา
เหรอ
อันนี้มันเห็ดหยังล่ะนี่ เดี๋ยวก่อนเด้อ โอ้ เห็ดตุปูว่ะ บ่แม่น เอ้า คือสิมีดอกเดียวนี่ละวะ
ไป
เดี๋ยวไปหาทางหน้าอีก หาหน่อไม้เนาะ หาหน่อไม้ได้เห็ด
หาหน่อไม้ได้เห็ด
ทางนี้ ทางนี้ ขึ้นนี่
ไป โอ้โห
ได้ละหมู่หนึ่ง หาเฮาบ่ล่ะ
สุดๆ จริงๆ มุมนี่ธรรมชาติ เบิ่ง โอ้ ทางเดิน เดินมาเบิ่ง นู่น ไป ไป เบิ่งวิธีการสับหน่อไร่
ย่างก็บ่ไหวแล้ว
เอ้ย นั่นบ่หน่อมันนะ เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวขอจากมุมนะ อ๋อ เอาเลย สับรถ จึ๊บ จึ๊บ เออ นี่ สำเร็จหนึ่งหน่อ นี่ ได้แล้วหนึ่งหน่อ
มด มดดำ
ไป
หน่อยหนึ่ง
เออ บ่นะ เออ เอา เอาอยู่บ่
ที่เด็ดซับหน่อใด
เนี่ย หน่อนั่นน่ะ เอาบ่เนี่ย
เอา
เอามันเนาะ โอเค จัดเลย นี่ครับ มันก็ส่ำเนี่ยเนาะ หน่อไม้เนี่ย ก็ถือว่าโอเคแล้วเนาะ
ถือว่าโอเค
โอเค ไป ทีมงาน
รู้สึกว่าเขาสิ
ครับ
เอาไปก่อนหน้า ล่วงหน้า
นี่ครับ ไป อึ๊บ อึ๊บ เออ เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยว ทีม
เขาจะเอาหน่อใหญ่แล้วเขาก็เอาหน่อน้อย
ทีมงานเจอแล้ว แต่ก่อนนี่เป็นเซียนเก็บเห็ด ตอนนี้มาเป็นเซียนเก็บหน่อไม้แล้ว
เปลี่ยนสถานะละ
นี่ นี่หน่อไม้ไร่ของแท้เนาะ
ของแท้
นี่ละ อิหยังก็บ่แซ่บบ่เกินหน่อไม้ไร่แล้วเนาะ นี่ครับ มันก็สิกอส่ำนี้ละ ก็ถือว่าสุดยอดแล้ว โอ้ นู่นอีกกอหนึ่ง อันหนึ่ง จึ๊กจึ๊ก แทงเสร็จ เสียบปั๊บ นี่
สามหน่อน้อยๆ แล้ว
โอเค
ส่ำนี้ถือว่าใหญ่แล้วเด้ นั่น
ได้ละ อยู่ทางใดล่ะ อึ๊บ เดี๋ยวก่อนเด้อ มุดก่อน อึ๊บ โอ้ย อึ๊บ นี่ นี่
หาหน่อเศร้าคนนี้นี่
โอ้ราคามันหาหนอเศร้าเลยเหรอพี่ไอ้เนี่ย
เออแพง
โอ้ไม่น่า
นะ ใส่เข้าไป
นี่ครับ ครับ
ว่ามันกระตาไม่ไผ่ได้มันนี่
นี่
ถุงปุ๋ยครับ
ถุงปุ๋ย โมเมนต์ว่าจะเป็นเซียนเก็บเห็ดเด้อเก็บได้ทุกอย่าง นี่หน่อไม้ก็ได้ ว่าจะเป็นของปลานี่บอกมาจัดให้
ให้ก็อนุวัฒน์จันให้คนละ
อันนั้นน้อยๆบ่
ห่วยห่วยห่วย
ฮือฮืออยู่เด้อพี่ไอ้เมื่อกี้คนนึงว่าเด้อแมนเด้อโมเมนต์โมเมนต์โมเมนต์
ขึ้นค่าไปให้ฉัน โอ้ยบ่น้อยดอกเฮ้ย
นี่ มันต้องตามติดชีวิต แบบนี้มันต้องจะจะนี่เสียบ
นี่
เสียบให้เห็น โอ้สองหนอกูเลยตัวนี้
โอ้ยเสียบวันโพดเว้ย ต้มกินกับตำมะฮุงนี่โอ้ยสุดยอด
นะจัดไป
บ้านผู้ใดบ่เคยมีเนาะทางใดบ่มีไม้ไล่เบิ่งเอาเด้อ
<laughs> ถ้าอยากหาก็ถ้าหูจักเฟซก็ทักมาเลย
อ่ะไป มาอยู่ในแถบอันนั้น ก่อนที่สิบ่มีคนเข้าไปเอา มีอันนึงพอลอย อึดอึดอึด ว่าสิบ่เอาก็สิเอาอยู่ดอก
ในกระมุด
มันให้กระมุด
เออ ได้ อึบโอ้ เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเอ้ย ต้องค้านเอาเลยล่ะเนี่ยเดี๋ยวให้ตากล้องค้านไว้เนี่ย อึบ
นี่กระมุดว่ะ
อึบ โอ้เอา
เดี๋ยวมันสิแก่โพด
ถ้าเขาเสียบไตไปมันสิแก่ไปบ่ แม่นบ่
เออมันแก่ไปเอา
โอเค
โอเค
ไป อึบ อึบ อึบโอ้ย อ่ะ เนี่ย
สิบ่ได้ถางปลาเอากันออกเลย
มันคนละแบบกับการเก็บเห็ดนะครับ <laughs> เบิ่งเอาเด้อ ไป
โอ้ยบ่ไปมันเน่าอันนี้
อันนี้เน่า
เอออันแม่งดวงกิน
อ่ะโอเคเน่าบ่เอา ต่อ
โอ้ยห้อยตับไปไม่ไหวเว้ย ไหลดีที่สุด โอ้ยมีน้ำล้างมือน้ำ
โอ้ นี่ เดินมานี่เหนื่อย บ่ต้องห่วงนี่มีน้ำล้างไม้ล้างมือล้างหน้าพร้อม
ในเมื่อแต่สดชื่น
โอ้ตรงนี้ถ้าเกิดว่าน้ำฝนตกแห้งก็สิเป็นร่องน้ำใหญ่เลยเนาะ
ใหญ่
โอ้โหนี่ครับนี่ ไป
อันนี้สิ ไปเขาเจ้า
น้ำก็ไหล
น้ำไหลใสเย็น น้ำเย็นเยียบเลย
โอ้โห นี่น้ำ ล้างหน้าล้างตาสบาย นี่เด้อ สิยากกว่าหน่อยเด้อครับเด้อ หน่อไม้นี่ นี่ กว่าสิพ้อ
โอ้ อ่อนโพด
กว่าสิพ้อแต่ละดอกนี่
แต่ละหน่อ บ่แม่นแต่ละดอก
โอ้ย โอ้ ตัวที่ <laughs> พูดที่ แต่ละดอก แต่ละหน่อ โอ้ย เก็บเห็ดหลายเว้ย
มา นี่อีก
เอาไป ช็อตยาวๆ ไปเลย ช็อตนี้ นี่ครับ
อันนี้ใหญ่เนี่ยเว้ย
นี่เด้อพี่น้องเอ้ย ผู้ใดบ่เคยเข้ามาหาหน่อไม้ป่ามันก็สิออกจังซี่ล่ะครับนี่ นี่ครับ หน่อจังซี่ล่ะ นี่ นี่ครับ
หน่อไร เดี๋ยวส่องอีก พุ่น โอ้ มีอีก มีอีก
นี่ครับ
เดี๋ยวไปยังไงล่ะบัดนี้
นี่ ทางเขาก็ต้อง ก็เพื่อท่านผู้ชมเนาะ ครับ เพื่อท่านผู้ชม
เจ้าไปขาย 20 30 บาท ซื้อเอาโลดเด้อ
เออ แม่นอยู่ อย่าว่าเขาเจ้าขายแพงเถาะ กว่าสิได้มาก็ โอ้ แต่ถ้าเหลือโตนคนถ่ายคนเก็บก็กดไลค์กดแชร์ในเด้อครับเด้อ
สุดยอด
โอ้ โอ้ เอา อ่ะ นี่ ไป
โอ้ย ยังมีทางคนย่างต่อไปอีกอยู่ติ
โอ้ ข้างล่างก็จะเป็นแม่น้ำ น้ำไหล
ยืดแอวแหน่จังหน่อยเลย
ก้มไหลเสียหลัง
ก้มไหลเสียหลังหมด
มีบ่
มีอยู่อันหนึ่งแต่บ่เอา
บ่เอา น้อยเกิน
อันนี้เขาเจ้าย่างไปอีก นำหาเขาเจ้ากันนะ ไป
เด้ หน่อใหญ่เลยบ่ เดี๋ยวมึงดู ความใหญ่ของหน่อ โอ้โห
นี่
เอาเสียบเลยแม่
อ่อนอีกต่างหาก
อ่อนอีก ใหญ่สุดแล้วเนาะ นั่นมันนี่
น้อย
โอเค
ใหญ่สุด หน่อไม้ไร่ละ น้อย สุดยอด สุดยอด
ไป
อย่างนั้นก็ปุ๊บปุ๊บติปิ มันหั่งก็ออกอยู่
อ๋อ
เฮาก็เอาไว้ ไว้ให้ผู้มานำก้น นั่นเขาเจ้าบ่ได้ เขาเจ้าก็สิยากอีก
ไป
คุณอีกหน่อหนึ่งบ้าหน่อใหญ่เลยนะมึง
ใหญ่เลยบ่ อ๋อ พุ่นนะ
หน่อนี่ เสียงไงว่าบ่ป่ะ โอ้โห ซื้ออะไรแล้วมันยังสิเข้า โอ้ย
มึงเอาเด้อพี่น้องเอ้ย หายากขนาดใด
พี่น้องเอ้ย
เอ้ย มึง
โอ้ จะปั่นหน่อไม้ใส่ตาวะ
เรื่องเหงื่อแตกเนี่ยบ่ต้องห่วงเนาะ
โอ้ย บ่ต้องเว้า สุดยอด นี่บ่มี
บ่มีเนาะ
No problem เออ สิมีแต่อยู่ปุ่น นี่บ่น้ำ
นี่
โอ้ ไม่
ขึ้นจังซี่เด้อพี่น้องเอ้ย
จังซี่บ่ต้องอันนั่น หักเอาก็ได้
อย่างเงี้ย อ๋อ นี่ นี่
หักแล้วครับ นี่อันมันน้อยอยู่
นี่ตัดพร้อม
ตัดพร้อม ส่องอีก ส่องอีก
ไป ส่องอีก
อันส่องโลก โลก
ไป เบิ่งไปนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย พ่อก็สิถ่ายให้เบิ่ง
ยังมัน โอ้ ห้อยเขาเจ้ามาเอาขึ้นน้อยใหญ่แต่ว่า
โอ้โห นอนนี่ ไป มุด
โอ้ย
มุดกันต่อไป
บ่จงไว้ให้กันฟันเล่นเด้อเว้ยเนาะ นี่เดี๋ยวเฮาก็พอน้อยใหญ่คือกัน
โอ้โห นี่ เดี๋ยว
เขาเจ้าเนาะ จงไว้ให้อยู่ตัวนี้
เออ แต่เขาก็คงสิคิดเหมือนเฮาเนาะว่า เออ ถิ่มไว้ให้คนอื่นซะ โอ้โห หน่อนี่ใหญ่ที่สุดแล้วเนาะ
โอ้โห โอ้โห โอ้
โอ้ สำเนียง
เขาก็สิฟันไว้คือกันกับพระเจ้านี่ล่ะ นั่น
ข้างล่างมันแก่เนาะพี่ไอ้แม่นบ่
โอ้ย จังซี่หน่อไม้อันนี้
โอเค
โอ้ โอเค โอ้ จังซี่ได้ไหม
เออ
โอ้ย เจ้าเมียนี่จังหน่อยเว้ย
โอ้ย ไป มุดกันต่อไปครับ
ภาษาอีสานเขาเรียกว่าม่นนะ
อ๋อ ม่นบ่
ถ้าเฮาอยู่นี่แหละ เฮาสิลงไปเอาหน่อพุ่น
อ่ะ โอเค ต้องขึ้นมาคือเก่าแม่นบ่
เออ เฮาสิขึ้น
นี่ครับ พี่น้องเอ้ย เบิ่งเอารถ
กันบ่พอไปทางหน้าอยู่เด้ นี่เนาะ น้อยดอกว่า โอ้ว่าสิมาหน่อเดียวผัดสองหน่อผลต่อหา
อ้าว
ตำหน่อไม้หวกนี่แหละ เอารถ ที่บ้านเฮาบ่มีดอก
อึ๊บ อึ๊บ มุดเอา ได้ โอ้ เขาทาอยู่แต่ละนั่นนี่ นี่ โอ้ สีนี่แม่ เออ
จังซี่ หาหน่อได้ 20 บาท
แบบเนี้ย
เชื่อรถ โอ้โห มันแหลมครับ นี่
ต่อไป เออ จังซี่นี่แม่นี่
ขึ้นมาแล้ว เสียบอย่างเดียว
เสียบ
โอ้
น้องนั่นเอามือหักเอาก็ได้มั้ง
เออ นอนนั่นมือหัก
เอา เดี๋ยวก็จะมุดเข้าไปหัก เดี๋ยวก็มุดไปหัก
นี่อันนี้ โอ้ย มาอ่อนแท้
เดี๋ยว อันนี้สิ เอามือหักเอา
เอาไปละทั้งหมดเลย
นี่เด้อพี่ไอ้ โอ้ มดกัดเด้อพี่น้องเอ้ย
ต้องเคาะออกนำ
นี่พี่ไอ้ นอนนี่
โอ้ งามงามงาม นี่บ่
นี่
งามอยู่
แล้วก็ฝั่งนู้นนะ แล้วก็ก้อนนี่
โอ้ งาม
เขาบอกมันพอดีเนาะ บ่ใหญ่บ่น้อยเนาะ
อันนี้เขาเอิ้นว่าใหญ่ที่สุดแล้วนี่
ฮะ เหรอ
ในบรรดาหน่อไม้ไร่
นี่นะ ไอ้ที่ปูดก็นอนเนี่ย เขาเห็นมันก้อนมันใหญ่ ว่าสิเอามือนะเมื่อกี้เนี่ย
โอ้ย บ่ได้
ฮะ
เอามือเสียของ
แม่นบ่
นี่ เอาทางไหนดีวะ นี่นะ โอ้ย ใหญ่จังหน่อย โอ้ นี่ละ
อ่ะ โอ้
ว่า
ว่าสิบ่ได้ก็บ่ได้ขากลับอีก ไป
น้ำคือเจ้าหลายก็มีอยู่
จัดไปเลย โอ้ โห โอ้ หน่วยใหญ่เลย
นี่ก็ฟันออกก่อน ต้องฟันพร้อม บ่เอาหนักเท่าใด
โอเค ไป
นี่แหละหน่อไม้มันหากินยากเหมือนกัน บ่คือหน่อไม้ไผ่หัวไผ่ป่าเนาะ เอ้ยหน่อไม้ไร่เด้อ เทพธิดาดอย
บ่แปลกใจเลยเป็นหยังเขาคือเทพธิดาดอย เป็นเทพธิดาดอยแล้วก็
ราคาแพงซ้ำนะ
เออ
มันราคาถูกๆนะ
หลายหน่ออยู่บ่
สองหน่อติ
สองหน่อเด้
งามๆ งาม
โอ้ เฮ้ย
งามอยู่
เอา จัด
เอาทางใดก่อน ทางใดก็ได้เนาะ โอ้ อ่อนอยู่เด้นี่ เฮาบ่มีเสียมคือเขาเจ้า โอ้ สุดยอด สุดยอด งามงามงาม เอาค่าใด นู่นน่ะ
จึ๊บ
อื้อหือ โอ้
อ่ะ
สุดยอด สุดยอด ฟันพร้อมเนาะ
ฟันพร้อม <laughs> โอเค
วิธีดิ นั่น
โอเค โอ้ ไป
สุดยอด สุดยอด ฮึบ นั่น
หักเลยบ่
เออ บ่หักจักสิเฮ็ดจั่งใด หักแล้ว อื้อหือ จั่งใดบัดนี้ ฟันพร้อมเด้ เป็นวิธี โอ้ย เอาไปนำกัน โอ้ย อันนี้ถึงที่กับชีวิตบ่นี่ โอ้
ไป เอาไป ดูผลงานหน่อย
โอ้ หน่องามอยู่
โอ้ นี่เด้อ นี่เด้อ
หน่อไม้ไร่
นี่ ฝีมือคนเก็บนี่
นี่ ซ้ำนี่ก็สุดยอดละ ไป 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 ย่างอีก 1 กิโล
ไป โอ้ หม่องจอดรถนี่เป็นกิโลเนาะ
โอ้ย เป็นกิโล
ไป
เอา บ่ได้มีมอเตอร์ไซค์คือเขาเจ้า
กลับแล้วพี่น้องเอ้ย ใครเบิ่งก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เด้อพี่น้องเอ้ย
ไปอยู่ไกลเอาน้ำมาส่งแม่น
เออ <laughs> เอาน้ำมาส่งน้ำ ไป พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะ